ไปแลกในเรื่องของการศึกษากันบ้างค่ะในเรื่องของการศึกษาออนไลน์เริ่มวันแรกแต่ว่ามาแลพ้นกันว่าจะเป็นผันปรือกันบ้างนะคะ ทางด้านของโรงเรียนเทศบาล1บ้านสะพานกระถินนะคะ การศึกษาสอนทางไกลเนี่ยล่มค่ะ ทางด้านของคุณครูเองเนี่ยพอล่มถึงก็ไม่ลดละความพยายามนะนำเอกสารแล้วก็ไปถึงบ้านนักเรียนเลยค่ะ นายกฤษดาราชโรจน์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล1บ้านสะพานกระถินเทศบาลตำบลช้างขว้าอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้บอกค่ะว่าการเปิดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมวันแรกนี่แหละค่ะสำหรับช่องทางในการรับชม สามารถเข้าไปรับชมได้2ช่องทางด้วยกัน ทางแรกนี่ก็คือทางโทรทัศน์ที่มีสัญญาณทางไกลผ่านดาวเทียมระบบ KU band ช่อง 186 จนถึงช่อง 200 ช่องทางที่2นี่ก็คือโทรทัศน์ที่มีกล้องสัญญาณทีวีดิจิทัลนะคะก็เริ่มตั้งแต่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็จนถึง 25 แล้วก็ระบบอินเทอร์เน็ต www.dltv.ac.th นะคะที่สามารถรับชมรายการสด แล้วก็รายการย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน DLTV ค่ะ
ครับแต่ในส่วนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเทศบาลดอนกระถินนี่แหละครับบ้านสะพานกระถินเนี่ยนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยฐานะยากจนบางคนไม่มีโทรทัศน์นะโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตคืออินเทอร์เน็ตเนี่ยที่ว่าล่มเนี่ยคือก็ใช้อินเทอร์เน็ตของ หมู่บ้านนะแต่มาไม่ถึงเลยนะครับมาไม่ถึงระยะไม่ถึงนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหากับทางโรงเรียนเนี่ยทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านสะพานกระถินเองเนี่ยก็ได้จัดส่งครูประจำชั้นแต่ละชั้นเรียนนะไปตามหมู่บ้านเลยไปเลยว่าบ้านหนุ่ยอยู่ไหนนักเรียนอยู่กันตรงไหนนะไปเนี่ยทำความเข้าใจไม่ใช่เรียกแต่หนุ่ยมาเล่งนะเรียกผู้ปกครองมากันเคาะประตูบ้านก๊อกก๊อกก๊อกมาเลยตารางนี่ต้นเลได้ช่องนี้ช่องนี้พันนี้พันนี้เวลาเท่านี้นะครับพร้อมทั้งเอกสารการสอนนะครับแต่ละชั้นให้กับนักเรียนทุกคนเพื่อให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจในแต่ละวิชานะครับเรื่องนี้นะครับทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแต่ว่านี่ท่านก็เร่งเหมือนกันนะครับเรื่องของการเรียนทางใกล้เรียนออนไลน์ในช่วงนี้ท่านบอกว่าผู้ปกครองไม่ต้องไปซื้อโทรทัศน์ไม่โทรศัพท์ไม่
หมู่บ้านค่ะ ค่ะ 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 ไม่ต้องไปซื้อโทรศัพท์แท็บเล็ตไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องได้นะครับเพราะอันนี้เป็นการเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างในช่วงของการยึดพักเรียน
ค่ะ
ในช่วงของการปิดพักเรียนจนว่าโรงเรียนจะเปิดนี่แหละแล้วก็เวลาเปิดเรียนเนี่ยก็จะกลับมาสอนให้ทุกคนได้ครบถ้วนเท้าทุกคนนะท่านนายกก็บอกมาพนันนะครับเพราะนี่ครับบายใจกันได้นะครับหลายคนกลัวอู้เดี๋ยวลูกจะซ้ำชั้นโอ้ต้องไปซื้อเท็บเล็ตได้เดี๋ยวต้องไปซื้อตัวทับมือถือเครื่องใช้อินเทอร์เน็ตได้ไม่ต้องนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ น้องๆครับถ้าได้มาแล้วก็เรียนหนังสือนะอย่าไปเล่นเกมมากเกินไปนะครับ
อันนี้ต้องเอากำลังใจต้องให้กำลังใจกับคุณครูกันนะถึงแม้ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีได้ปะเนี่ยคุณครูก็ไปถึงบ้านเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ไปถึงบ้านนะครับของช้างฟ้าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ